โอเคก็สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับนายพัชรนกต่อนะครับผมรหัสนักศึกษา 625011027 นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำสั่งพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาเครือข่ายเบื้องต้นนะครับผม ซึ่งคำสั่งที่ผมนำมานำเสนอในวันนี้นะครับผมมีทั้งหมดรวมแล้วประมาณ 8 คำสั่งได้นะครับผม ซึ่งจะมีคำสั่งย่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันเลยนะครับ คำสั่งแรกนะครับผมเป็นคำสั่ง ipconfig นะครับ ซึ่งคำสั่ง ipconfig เนี่ยจะเป็นคำสั่งที่เราสามารถเรียกดูหมายเลข IP address ของเครื่องที่เราใช้อยู่นะครับผม ซึ่งถ้าเพื่อนๆหรือว่าใครที่ไม่รู้ IP address ของเครื่องตัวเองนะครับก็สามารถใช้คำสั่ง ipconfig นี้นะครับ เพื่อเช็ค IP เครื่องของเราได้เลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ipconfig นะครับ นี่นะครับผม เมื่อเรากด ipconfig เข้าไปนะครับในนี้นะฮะ มันก็จะแสดงนะครับนี่ครับ IP address นะครับ แล้วก็ subnet mask นะครับผม แล้วก็ default gateway ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคำสั่งต่อไปกันเลยนะครับคำสั่งต่อไปนะผมคือ ipconfig /all นะครับผม ซึ่งคำสั่ง ipconfig /all เนี่ย มันเป็นคำสั่งที่จะแสดงรายละเอียดทั้งหมดของตัว IP เครื่องของเรานะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันเลยนะครับ ipconfig /all นะครับ นี่ครับผม IP ทั้งหมดนี้นะครับ ดูครับ นี่นะฮะคือที่ผมเขียนลงไปนะฮะ มันก็จะแสดง IP ทั้งหมดครับ นี่ก็คือ IP ของเครื่องนะครับแล็ปท็อปนะฮะ Ethernet ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้เชื่อมสายแลนหรืออะไรนะฮะ นี่นะผมจะเป็นใช้ wireless นะครับตอนนี้ นี่นะครับคือ IP ทั้งหมด โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาคำสั่งต่อไปเลยนะครับคำสั่งต่อไปนี้เป็นคำสั่ง ipconfig /release นะครับทุกคน คำสั่งนี้จะเป็นคำสั่งที่เราจะยกเลิก IP ทั้งหมดที่มีอยู่ในเครื่องเราทั้งหมดนี่นะครับ ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ipconfig /release นะฮะนี่ครับ ตอนนี้ก็ IP ทั้งหมดที่เราดูข้างบนเมื่อสักครู่นี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าเราอยากเรียก IP ทั้งหมดนั้นกลับคืนมานะครับ ใช่ครับทุกคน มันต้องมีคำสั่งนี้ครับ ipconfig renew ครับผม มันจะเรียก IP ทั้งหมดที่เราได้ release ไปก็คือเหมือนกับลบไปนะครับ เรียกกลับคืนมาได้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ renew นะฮะ ipconfig renew ปั๊บรอสักครู่นะครับขั้นตอนนี้ กลับมาแล้วครับ นี่ครับผม กลับมาแล้วนะครับ IP ของเรา ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะตอนแรกที่เรา release ไป ตรงนี้มันจะไม่มีอะไรนะครับ ว่างเปล่านะฮะ แต่พอเรา renew กลับมาผม นี่ครับ IP กลับมาแล้วครับ IP address subnet mask นะครับ default gateway โอเค กลับมาหมดแล้วครับ ต่อไปคำ IP คำสั่งต่อไปนะครับผม เป็นคำสั่ง ip config slash display dns นะผม ซึ่งคำสั่งนี้นะครับจะเป็นคำสั่งที่แสดง DNS resolver ทั้งหมดที่มีอยู่ใน cache นะผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูกันเลยนะครับ ip config slash display dns ครับผม ว้าว นี่ครับ มาเต็มเลยทุกคน ดูครับ อย่างเยอะเลยครับ นี่นะครับ ก็เยอะเยอะจริงๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูคำสั่งต่อไปนะฮะ เมื่อเราแสดง DNS resolver ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาการขจัดครับทุกคน ขจัด มันมีวิธีการขจัดเหมือนกันนะฮะ มันก็คือคำสั่ง ip config flush dns นั่นเองนะฮะ flush นะฮะ DNS นะฮะ ซึ่งการ flush DNS เนี่ยคือมันจะเป็นการขจัด resolver ออกจาก cache ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งที่ทุกคนเห็นข้างบนเมื่อสักครู่นี้นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือ DNS resolver ที่อยู่ใน cache ทั้งหมดนะฮะ cache ก็เป็นเหมือนกับข้อมูลนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเรามาขจัดกันนะครับ คือด้วยคำสั่ง flush DNS นะครับ โอเค กดไปเลย นี่ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ขจัด DNS resolver ที่อยู่ใน cache ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาแนะนำคำสั่งต่อไปนะฮะ คำสั่งต่อไปที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยก็คือคำสั่ง arp.a นะครับผม เป็นคำสั่งที่เป็นการติดต่อนะครับ ระหว่างเครื่องต้นทางกับเครื่องปลายทางนะครับ เพื่อหา Internet Address Physical Address และสถานะของอินเทอร์เน็ตนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูกันเลยครับ arp.a นะครับ มาดูกันเลย นี่ครับผม มันก็ขึ้นมาเลยนะฮะสถานะ IP Internet Address นะครับที่เราอยากทราบเมื่อสักครู่ที่ผมบอกไปนะฮะคือว่า Physical Address แล้วก็ Type นี่คือสถานะนะผม Dynamic นี่คือแปรผันนะครับส่วน Static นี่คือคงที่ครับผม เนี่ยสถานะ ต่อไปก็คำสั่ง ping ครับผมคำสั่ง ping เนี่ยทุกคนมันจะเป็นคำสั่งที่เป็นการทดสอบนะครับว่า เส้นทางของเครือข่ายเหล่านี้ปกติหรือเปล่านะครับแต่ว่าคำสั่ง ping นี้สามารถ ping ได้ทั้ง เป็น IP หรือว่าเป็นเว็บไซต์ที่เพื่อนๆใช้งานอยู่ได้เลยนะครับวันนี้ผมจะมา ping เว็บ YouTube นะครับเว็บ YouTube ให้เพื่อนๆนะฮะ ping นี่นะเขียน ping แล้วก็ spacebar ทีนึงนะ www.youtube.com นะทุกคน ขอรอสักครู่นะครับตอนนี้ เมื่อเรา ping เสร็จแล้วนะครับทุกคน นี่ครับ มันก็จะบอกนะครับนี่คือเวลานะ เวลานะครับผม ซึ่งเมื่อ มัน ping มาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะบอกสรุปเวลาให้ด้วยนะ เวลา ที่ เร็วที่สุดนะฮะคือ34นี่นะ millisec นะฮะ แล้วก็ maximum เนี่ยก็ค่าเฉลี่ยนะครับ35นะครับผม โอเค ต่อไปเป็นคำสั่ง nslookup นะทุกคนคำสั่ง nslookup เนี่ยเป็นการตรวจสอบว่าหมายเลข IP address นะครับของเว็บไซต์ที่เราต้องการจะตรวจสอบเนี่ย สามารถใช้ในทาง กลับกันว่าเว็บไซต์นี้มี หมายเลข IP อะไรนะครับ หรือว่า พูดง่ายๆก็คือ เราจะเช็คว่า IP address ของเว็บไซต์ที่เรากำลังจะตรวจสอบเนี่ยมี IP address อะไรนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คำสั่ง nslookup นะครับทุกคน แล้วก็ตามด้วย เว็บไซต์นะครับ ก็ YouTube เหมือนเดิมครับ nslookup www.youtube.com เนี่ย นี่ครับมาแล้ว ขึ้นมาหมดเลยนะฮะ นี่ครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของเขานะ นี่ก็คือเลข IP address นะซึ่ง นั่นนะครับทุกคน ดูครับ นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันคำสั่งต่อไปกันเลยนะครับเป็นคำสั่ง tracert นะฮะ tracert นะครับจะเป็นคำสั่งที่มีลักษณะคล้ายกับคำสั่ง ping นะครับแต่แตกต่างกันตรงที่ว่าผลลัพธ์ที่แสดงออกมาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ใช้ไปยังสถานที่นั้นว่า ผ่านไปที่ใดบ้างนะครับหรือว่าในระหว่างที่เรา ตรวจสอบไปเนี่ยหรือว่าระหว่างที่เราใช้ไปเนี่ยคือมันไปผ่าน IP ไหนมาบ้างจนกว่าจะถึงปลายทางนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับคำสั่งนี้ครับ tracert นะครับผม Tracert ก็ www แมว YouTube ไปก่อนรอบนี้เป็น Facebook แทนนะครับ Facebook เพื่อนๆก็คงใช้กันเยอะอยู่นะ มาดูกันครับ Tracert YouTube Facebook นะฮะขอโทษขอโทษทีครับ นี่นะครับก็ใช้เวลาเลยนะครับคำสั่งนี้ ก็น่าจะนานสักหน่อยนะคำสั่งนี้นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งนี้นะครับผมที่ผมบอกไปก็คือว่าการ tracert เนี่ยคำสั่งนี้ก็คือจะแสดงนะครับว่าระหว่างต้นทางที่เรากำลัง tracert เข้าไปเนี่ยมันผ่านอะไรมาบ้างนะครับก็คือนี่ทั้งหมด IP ที่โผล่ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือเวลานะครับผมต่อไปนะเป็นคำสั่งสุดท้ายผมเป็นคำสั่ง netstat นะครับผมคำสั่งนี้นะเป็นคำสั่งที่เป็นการตรวจสอบการเชื่อมต่อจากที่ต่างๆออกมาทั้งหมดออกมาว่า ไม่ว่าจะเป็นโปรโตคอล TCP UDP ICMP และอื่นรวมไปถึงหมายเลขพอร์ตและ IP ของผู้ติดต่อมาที่เครื่องของเรานะผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ netstat นะครับปั๊บว้าว มาแล้ว นี่นะครับ ก็ยังมีอีกนะฮะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วผมการใช้คำสั่งนะครับนี่ครับออกมาเรียบร้อยแสดงครบทุกอย่างนะครับ ผมก็ขอจบการแนะนำคำสั่งพื้นฐานในการแก้ไขปัญหาเครือข่ายเบื้องต้นไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ